ครับ สวัสดีครับ ท่าน เอฟ ซี และผู้ชมทาง YouTube ทุกท่านครับ มื้อนี้ก็ มีโอกาสได้มาส่องเบิ่งห้วยครับ ห้วยกองสี หม่องเคยหาอยู่หากินครับหม่องใส่ด่างใส่ตึกแห ปีนี้แห้งครับแห้งแห้งลงหลายแล้วก็ล่ะ ตะกี้น้ำเต็มฟังพุ่นละครับเนี่ย อยู่หลังลานนี่ครับ นี่ก็บองอ้อยเอาซีออก บองหันยากอ้อยค่ายากอ้อย ทั้งโรงงานก็สิปิดที่จากทั้งฝ้าวทั้งอ้อยเหลือหลาย บ่ได้มาหาอยู่หากิน ใส่ด่างใส่หยังเลยครับเดี๋ยวนี้ วันนี้มีโอกาสก็เลยมาลองมาเบิ่งกันนะสำหรับ แห้งเป็นขอนแล้วครับ คือห้วยนี่มันเป็นห้วยของสีมันไหลมาจากคุณครับทางบ้านทับให้ทางเขื่อน คำเดือนกล้วยครับ ขึ้นกับตกฝนตกมาเนี่ยแต่ว่าก็บ่ไหล ก็แห้ง อ้อยกำลังสับกินครับ พอดีที่ได้ถมแล้วครับนี่จะได้อ้อย แต่ว่าก็จังได้ดินเพิ่นที่ว่า ปีทางอบตเพิ่น ทางเทศบาลเพิ่น มีโครงการที่เฮ็ดหม่องนี้ให้มันเป็นนี่ครับ หม่องนี้มันใช้ประโยชน์บ่ได้นี่ครับนี่ทางหน้านี่ หม่องก่อไผ่ที่ก่อไผ่ทางหน้า หก บ่ได้มาดูแลก็หก นี่แหละครับ เนี่ยบางนี้มันบ่ใช้ประโยชน์เพิ่นเลยที่เฮ็ดเป็น ที่เก็บน้ำนะครับจากนี้ไปฮอดนาไฟพุ่นแล้วครับนี่ ก็สิพื้นใหญ่เติบอยู่หนองใหญ่เติบอยู่นี่ นี่นะครับก็ขาดเป็นว่างแล้วครับนี่ ถ้าเพิ่นกรองน้ำลงไปใส่ประปา สอง สามหมู่บ้านบ่แม่นสี่ห้าหกหกหมู่บ้านครับ จากนี้ลงไป น้ำก็เลยหมด เพิ่นจะเฮ็ดแก้มลิงก็ เฮ็ดแบบคล้ายๆกับแก้มลิงหม่อง เก็บน้ำ โอ้เพิ่นมาตึกแหหมดแล้วตอนนี้ ปลาสิบ่อนบ่มีจักตัวเลย เดี๋ยวกับตะเกาก็มาใส่อยู่นี่แหละครับนี่ ก็น้ำมากขึ้นฮอดปีแล้วครับ ท่วมนี่ล่ะ บัดนี้ก็สิได้หนองใหญ่อยู่ที่คันเพิ่นมาเฮ็ด เพิ่นว่าสิเฮ็ดแต่ปีกายน้ำมาก่อนเพิ่นเลยบ่ได้เฮ็ดว่าซั่น นี่นะครับจากนี้ไปก็ ก็ไปนี้ ครับไปขอไผ่เลยขึ้นไปพุ่นแล้วครับถ้าพุ่น ทางนี้ก็ไปหาอ้อมมัน อ้อคือเนี่ยที่หลายอยู่ดอกสิบ่มัน เจ็บ ยี่สิบไร่อยู่วะคันแม่นเฮ็ดหมดนี่ คือมันสิบไร่นี่แหละประมาณสิบไร่ ยามแลงฟ้าครึมๆครับฝนริน พ่อไปปล่อยเลยแหละครับนี่ ขาดละขาดว่าง แต่ต้นย่าง ปลูกไว้